เรื่องดีๆจากรั้วโรงเรียนก็มีเล่าให้ฟังท่านผู้ฟังครับ ก็มีเด็กนักเรียนสามคน
ใช่
ซึ่งอันนี้เราเคยพูดกันประจำเลยค่ะ การช่วยเหลือด้วยการทำ
อืม
CPR การปั๊มหัวใจมันน่าจะเป็นความรู้หรือเป็นวิชาที่ทุกคนต้องทำเป็น มี Facebook ค่ะ เขาโพสต์ภาพแล้วก็ระบุข้อความบอกอยากจะเสนอข่าวของเด็กดีนะคะ มีนักเรียนโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมที่น่านกำลังกลับบ้านก็ไปเจอคุณลุงท่านหนึ่งชื่อคุณลุงประชาประสบอุบัติเหตุ แล้วน้องสามคนนี้ก็ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้คุณลุงด้วยการทำ CPR ค่ะ
อืม
ช่วยได้สำเร็จนะคุณลุงก็ปลอดภัย
ครับ
วันต่อมาภรรยากับลูกของลุงประชาเอาเงินมามอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนทั้งสามคน โอ้เรื่องนี้พอลงใน Facebook ผู้คนก็เข้าไปชื่นชมยินดีนะคะ โรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมที่จังหวัดน่านก็ได้กล่าวชื่นชม เด็กทั้งสามคนว่าเป็นคนมีจิตสาธารณะช่วยเหลือปฐมพยาบาลผู้ที่ประสบอุบัติเหตุและนำตัวส่งโรงพยาบาล